การสวดมนต์ก่อนนอนเพื่อเสริมความก้าวหน้าในเรื่องงาน นอกจากจะช่วยให้จิตใจสงบและนอนหลับสบายแล้ว ยังช่วยสร้างพลังบวกและเสริมบารมีให้ประสบความสำเร็จในการทำงานด้วย บทสวดมนต์แนะนำเพื่อความก้าวหน้าในงาน หนึ่ง บทบูชาพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ สอง บทไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สวดสามจบเพื่อเป็นที่พึ่งทางจิตใจ สาม คาถาเรียกทรัพย์โชคลาภความก้าวหน้าในงาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หมั่นสวดคาถาเป็นประจำจะทำให้เกิดสติ ตั้งมั่นในความดีงามบทสวดคาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ตั้งนะโมสามจบ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปารายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะออุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงอสา วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติจอฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สวดสามหรือเก้าจบหรือหนึ่งร้อยแปดจบ สี่ คาถาหลวงพ่อโสธรเพื่อความสำเร็จ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา สวดสามหรือเก้าจบ ห้า แผ่เมตตาก่อนนอน สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ นิทอทุกขานิพพานะปัจจโยโหตุ การสวดมนต์เป็นประจำช่วยเสริมพลังบวกให้ตัวเอง ทำให้มีสติปัญญาทำงานราบรื่น และมีผู้ใหญ่เมตตาลองทำต่อเนื่องทุกคืนรับรองว่าการงานจะค่อยๆก้าวหน้า